ปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ตนนี้ได้รับการฝึกฝนการต่อสู้มาจากพี่ของเขา เดิมทีข้าคิดว่าเทพวารีจะให้เหล่าสัตว์ประหลาดที่อยู่บนภูเขาปกป้องผลไม้ แต่ข้าคิดไม่ถึงว่าเขาจะส่งปีศาจพยัคฆ์ขาวมาด้วย เพราะเทพวารีไม่สามารถรู้เวลาที่แน่นอนที่ผลไม้จะสุก ดังนั้นเขาจึงส่งน้องชายของเขามาปกป้อง ท่านพ่อ ข่าวที่พวกเราได้รับมามันเป็นจริงงั้นหรือ ข้าเกรงว่ามันจะเป็นเช่นนั้น ถ้าปีศาจพยัคฆ์ขาวอยู่ที่นั่นจริงๆ ข้าคิดว่าพวกเขาอาจจะ ไม่ได้การแล้ว ถ้าเป็นเช่นนี้ ข้าจะรีบส่งจดหมายไปแจ้งเรื่องให้แก่พวกเขาได้ทราบ ข้าคิดว่าตอนนี้มันคงสายเกินไปแล้วล่ะ นี่ก็ใกล้เวลาที่พวกเราจะนัดหมายเจอกับพวกเขาแล้วนะท่านพ่อ ท่านคิดว่าเราควรไปตามนัดหมายต่อหรือไม่ ไปสิ เราจะไปรอพวกเขาอยู่ที่ตีนเขาคังยาตามที่ได้นัดหมายกันไว้ ถ้าเป็นไปได้ บางทีเราอาจจะรอจนกว่าพวกเขาจะกลับมากันอย่างปลอดภัย เราต้องรีบเข้าไปให้ใกล้ที่สุด เพื่อที่จะหาวิธีเด็ดมันออกมา ดี ถ้าเช่นนั้นข้าจะเป็นคนเดินนำเอง มีสัตว์ประหลาดมากมายซ่อนตัวอยู่บนภูเขาแห่งนี้ มันมีมากมายซะจนข้านับจำนวนมันไม่ได้เลย นั่นทางนั้นพวกเจ้ารีบตามข้ามา นั่นมัน แม่นางยี่ระวังตัวด้วย ที่นี่เต็มไปด้วยอันตรายมีสัตว์ประหลาดมากมายอยู่รอบๆเต็มไปหมด ทางที่ดีพวกเราควรวางแผนกันก่อน ข้าว่าเราจะต้องเข้าไปให้ใกล้ที่สุดและหาจุดที่มองเห็นผลไม้วิญญาณได้อย่างชัดเจน และรอจนกว่าผลไม้วิญญาณจะสุกเต็มที่ เราจะต้องระวังทุกย่างก้าว ไปกันเถอะ ดูตรงนั้นสิทุกคน ต้นไม้แห่งต้นกำเนิดอยู่ตรงนั้น นั่นไง ผลไม้วิญญาณผลึกน้ำแข็ง อะไรกัน จิตวิญญาณที่ชั่วร้ายนี้ แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้เนี่ย หุบเขาแห่งนี้มีสัตว์ประหลาดปกป้องมานานกว่าพันปี คฤหาสน์ที่อยู่ตรงกลางนั่นต้องเป็นที่ที่พวกปีศาจมาเฝ้ารอผลไม้วิญญาณแน่ พลังจิตวิญญาณที่รุนแรงเช่นนี้ทำให้ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเลย หนึ่งในนั้นจะต้องมีปีศาจที่แข็งแกร่งอยู่แน่ แล้วตอนนี้พวกเรามีแผนอะไรหรือไม่ ข้าว่าเราต้องล่องหนเข้าไปให้ใกล้ผลไม้วิญญาณแล้วล่ะ ล่องหน เป็นความคิดที่ดี ปีศาจพยัคฆ์ขาว ผลไม้วิญญาณ ถ้าหากเป็นไปตามที่ข้าคาดการณ์แล้วก็มันจะต้องสุกในวันนี้แน่ อะไรน่ะ ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเปลี่ยนไป พี่ฉิน ผลไม้วิญญาณดูเหมือนว่ามันจะสุกแล้ว เจ้าไม่ต้องกังวลไป ข้าจะไปเอามันมาเดี๋ยวนี้